พอหนูเข้าไตรมาสที่2แล้วหนูจะต้องพาเด็กๆไปฮ่องกง
อ๋อ 16วันเกิดเฮียหมู
เด็กๆอยากไปฮ่องกง
นั่นแหละเพราะเมื่อกี้มีคนเม้นด้วยว่ารอฮ่องกงรอฮ่องกงไปแบบ
ว้าว
เด็กๆอยากไปฮ่องกง
อืมค่ะ
ฮ่องกงจะเป็นสีชมพูไหมเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อยากจริงๆอ่ะหนูว่าอยากพาเขาไปใช้ชีวิต
อ๋อ
เพราะว่าเด็กๆยังไม่เคยได้เที่ยวไม่เคยได้ไปไหนเลย
ค่ะ
อ่าใช่
น้องแต่ทำงาน
ให้เราพักผ่อน
ไป 3 นอใช่ไหม
ใช่ เอ๊ะบางคนแบบบูลลี่งานแบบว่าเอองานไม่ได้มีเยอะงานอะมีติดต่อมาเต็มแหละแต่ว่าไม่ได้ให้รับเต็มเพราะว่าพอเขาได้นอนเต็มที่อ่ะทุกคนจะเห็นว่านุ่นดูสดใสมากแม้เขาจะไม่แต่งหน้าลิเกเขาจะดูสดใสผิวผ่องหน้าตาอิ่มยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นดูอวบแล้วเมื่อวานกินตาก็ซัดตูดช้ำไปเลย
อืม สงสาร หน้าหมันเขี้ยวอะเนาะ
แบบ
มาแต่เขาก็คุกเข่าว่าอยู่นะเสียฟอร์มนิดนึง
อืมเขาบวงสรวงแล้ว
ตบหัวและลูบหลัง
ตัวรู้
รอคลิปฮ่องกง
อืมวันที่16พี่นุ่นมีถ่ายพรีเซนเตอร์ทาเนียอ๋อที่เขาวันนั้นเขาบอกว่าจะไปถ่ายแบบหลังเป็นกระดานอะไรของเขาน่ะ
ใช่ เออไอพรีเซนเตอร์ทานเนี่ยนั่นแหละเขาก็ทักมาถามเอ็นนุ่นเขาก็ทักมาว่าพี่ไปกับหนูได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เอา อ๋อเห็นดู
เอาผู้จัดการ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกับป๊าก่อนยังไม่ได้คุยกับป๊าเลย
เดี๋ยวฟอไม่ยอมเสียเธอ ใช่ค่ะน้องสดใสมาก
สดใสช่วงนี้เป็นช่วงสดใส
ๆใช่ใช่ออร่าแบบ
มีความรักด้วยมีความรักมีความสุขเขาก็สดใสสวย
ออร่าแบบสุด
ลูกเขาก็แบบเหมือนกับแบบ อิ่มเนาะแบบ มีเรื่องที่แบบ
หนูเขาก็หล่อขึ้นอ่ะคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ๆอุ้ย อ่ะดูรูปค่ะดูรูปประกอบค่ะ
ดูรูปเลยรูปนี้เลยจ้า
หนูเล็ก หนูเล็กก็หัวลบค่ะ
รูปที่ของเรานะ
เดี๋ยว มันเอารูปขึ้นไงวะของหนูอ่ะแล้วหนูหารูปแบบ
คุณศิลา
เอาละเอาละเอาละเขาเอาละเขาละใครจะโดนเอาเนี่ย เอาละ
นี่เสียศิลา
หาแล้วหาแล้ว
เสียสิดา
โอ้รูปเยอะด้วยดิ
ตัดเอาตัดอีกใครตัดอีก
รูปเยอะด้วยอ่ะ
เสียศิลาเสียศิลานะ
รูปเขาเยอะด้วยนะขิงรูปกันแล้วด้วยนะเออใช่อ่ะเตรียมตัดเอาทุกคน
ตัดอีกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใครตัดก็ตัดไปขอหลบก่อน
โดนหารหมดค่ะ
เดี๋ยวเลือกรูปที่ยังไม่เคยมีใครได้เห็นก่อนนะ
นี
อุ้ย่ นี่ เขาขิงแล้วเขาขิงแล้ว หลุดเท่ากับเรา
ทุกคนไม่ดันเม้นนะครับ
ไม่ดันเมนนะคะพอดีบางทีส้มก็มองไม่ทันนะแต่ถ้าใครเห็นก็แอดมาได้
นี่ บางรูปมันเอาลงไม่ได้จริงว่ะมันอุ๊ย
อุ๊ยน่ะแล้วเขาก็ชอบพูดให้เราแบบน่ะ
เออคดีเก่ายังไม่ไอ้นี่เลย
คดีเก่าเขายกฟ้องไปแล้วจ้าเขายกฟ้องไปแล้วจ้าเมื่อกี้แม่บอก
เออคดีเก่าจริงๆเขาไม่ได้ยื่นฟ้องศาลนะคะเพราะว่า
บอกเขาไม่ยื่นด้วยโอเคเขาไม่ยัง
เขากลัวโดนฟ้องกลับ วิรูปนี้ลงไม่ได้แน่ถ้ารูปนี้ลงไม่ได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยแล้วเขาก็ชอบพูดให้เราแบบ
เออเนี่ยจริง
เนี่ย
เอางี้ดีกว่าเราจะไม่ใบ้อะไรมันจะเป็นการน่าเกลียดเราลงแค่นี้พอ
เฮ้ย จะพี่รับหลังไม้ได้นะ
โอเคโอเคโอเค โอเคเราจะไม่ใบ้อะไรอ๋อโอเคโอเครูปนี้เราจำได้โอเค
อ่ะ
โอเคโอเค
อ๋อ
เราลงแค่นี้พอเพราะว่าเราเป็นคนบอกให้ถ่ายเอง
โอเค โอเคโอเคโอเคไอซี เราจำได้เราจำได้รูปนี้เราจำได้ติดตาเลย
ตื่นเต้นละ
คู่นั้น
ไม่ได้รูปอันนั้นน่ะลงไม่ได้เลยถ้าลงรูปอันไออีกอันหนึ่งอ่ะมันอุ๊ยเดี๋ยวก่อนลบก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลงรูปอันนั้นมันโดนแน่กูโดนทุบหลังแน่ๆกูโดนยังไงกูก็ต้องโดน
เอามาที่
อุ้ยเราดูซิเอ๊ะมีเอ๊ะ อะไรนะชนกเมธเข้ามาหรือเปล่านะเอ๊ะ
เฮ้ยไม่ได้
อืม
เอ๊ะ นุกกฤษดาหรือเปล่านะเอ๊ะ
รูปนั้นลงไม่ได้
ไม่เอ๊ะไม่เอ๊ะ
หนูถึงบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการฟ้องกันขึ้นมารูปและคลิปในโทรศัพท์หนูก็ฟิล์มอ่ะ ก็พอจะสู้คดีได้อยู่
ส่องข้างนอกเปล่าเออเป็นไปได้ พวกคุณคะพวกคุณอยู่ข้างนอกกันใช่ไหมคะ ชอบแอบมาซุ่มนะ
ไม่หรอกเขาไม่อยู่หรอก
อุ้ยเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
เอาถ้าลงมาก็บุ๊บเลยนะเราอะ
ไม่อยู่ หรอก
เข้ามาก็วุบอะ บอกขยะไว้จากไป
บอกแค่อยากก็จากไปเอาสิ
ใช่ใช่ก็นี่ไงรออีก2 ปีค่อยดูเออ
อีก2 ปีเธอ
2 ปี
แก๊งระแวงแก๊งลึกลับ
ก็ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ละอันนี้ยังชัดไม่พอหรอกนี่พูดเลยว่าในเอางี้นะถ้าให้เต็ม100ความชัดเจนนะตอนนี้นะ
โอ้โห
20%
อืมแค่20ก็จะตุยแล้วค่ะ ขอแค่5 วิไม่ไม่แต่อืม
20
ไม่ได้อ่ะ5 วิมันก็แคปได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา แหมเธออัดตั้งแต่ฉันยังไม่กดแล้วจ้ะ
อืม คุณพีเปิดมาทีว่ะ
หนูชอบวันคอนนะวันที่ว่าพ่อเขาพูดอะที่ว่าพ่อเขาแซวที่ว่าพ่อเขาคุยกับแม่เนาะแบบว่าเออ เขาถามว่าอยากได้นุ่นเป็นลูกสะใภ้ไหมเนี่ย
อืม
แล้วแม่บอกเอาตั้งแต่คนที่หนึ่งถึงคนสุดท้ายเลยเอามาค่าสินสอดเอามา <laughs> เอามาเป็นลูกสอดอะไรปะ
แต่ค่าสินสอดมันจะธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วไง
ว่าไป2 ปีเลยได้ไหม
เออ
มีแต่คนอยากให้ถึงสอง
ว่าไป 2 ปีเลยได้ไหมอือหือ
อาทิอาทิ
เรา
เดี๋ยว
จะได้ลูกสะใภ้ที่สวยและเก่งมันก็ต้องโอ้
อ่าอ่า
ไม่ธรรมดาเลย
ลา โดเนทเลยทุกคน
วันเน็ตเลย
ทำท่าหลงกดผิดตอนนี้ไม่ได้ตายเลยถ้าหลงกดผิดตอนนี้บอกเลยพรุ่งนี้แหละออกข่าวหน้าหนึ่งเลยอ่ะพรุ่ง
ตัดสุดหล่อแล้วจ้าโอ้โ
ใช่หน้าหนึ่ง
นี้
ห
แม่ไม่ได้ไม่ได้พอก่อนพอก่อน พอก่อน
เดี๋ยว
เบรกเบรกขอเบรก
เราเตรียมตัดชุด
จุด
แม่กำลังจะ
<laughs> พี่นภัส
ความนะสินสอดนี่
อ้าวแม่เขาบอกว่าเตรียมพร้อมโดเนทค่าสินสอดกันเลยเนี่ยโอ้โห
อืม
ไปโดเนทค่าสินสอดรอเลย
20% ค่ะจะ โอ้โห
ป๊าป๊า
ข้ามไป69เลยค่ะ
ป๊าป๊า เสร็จยัง ทุย ป๊าป๊าจ๋าสตาร์ทรถหน่อยได้ไหมฮะ
แม่แล้วก็น้ำหนึ่งผมเฉยเหมือนกินยาอยู่นะนี่ไม่บอก
ได้ใช่รอได้รอได้ค่ะ
หนูไล่สดเลยไม่ได้ยิน
น่ารักเป็นปีของเก้า
เปิดรถให้หน่อยแบตหมด
ไม่รู้ว่า2ปี3 ปีอะ
เป็นปี 69เหรอคะ
เก้าคือเลขมงคล
เดี๋ยวจะโทร
เลขเก้าเป็นเลข
อืม
หาแม่ตาเนี่ย
มงคล ปลูกกล้วยปลูกอ้อยรอแล้วนะคะอยากดันนี้นะคะ
ไม่ได้เอามาถือของขึ้นรถสตาร์ทรถให้เด้อ
เป็นเป็น
กล้วยปลูกอ้อยรอแล้วค่ะ
แล้ว
มาปลูกอ้อยรอแล้ว
ปลูกเผื่อด้วยนะ
โอ้โห
คะ
เดี๋ยวเรา
คะ
ปลูกเผื่อด้วย
ไปโทรหาน้องแนทก่อนนะเรื่องคอน
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
love love นะคะ กันก่อนไว้เจอกันค่ะ
ทุกคน
ขอบคุณแม่นะคะไว้เจอกัน
ส่งใจให้แม่น้ำหนึ่งด้วยนะทุกคน